สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาแนะนำวิธีการซักผ้าที่มีขนของสัตว์เลี้ยงติดแบบนี้นะคะ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นลูกค้าของพี่อ้อมเองนะคะ ซึ่งลูกค้าก็จะเลี้ยงน้องแมวไว้นะคะ ก็จะมีขนติดมาเยอะแยะเลยนะคะนี่ค่ะติดเต็มเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็ทำการแยกสีของผ้าออกก่อนแบบนี้นะคะนี่ค่ะผ้าสีผ้าดำเราก็ทำการแยกก่อนซักแบบนี้นะคะ ซึ่งขนของน้องแมวนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดกับผ้าสีเข้มนะคะ โดยเฉพาะผ้าไหมพรมแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดมากเลยนะคะ แล้วก็จะเกาะขนของสัตว์เลี้ยงได้อย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวช่วยในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเทปใสหรือว่าเป็นเทปกาวค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการดึงขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วม้วนย้อนกลับแบบนี้นะคะ เพื่อให้เทปกาวตัวเหนียวๆนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการดึงขนออกจากผ้าได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดึงออกให้หมดเลย นี่ค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็ใช้ได้กับขนของสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการดึงออกให้หมดเลย ดึงออกให้หมดทั้งตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่จะนำไปซักนะคะ เพราะว่าถ้าเรานำไปซักเลยนะคะ ก็จะทำให้ขนของสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เกาะอยู่กับเครื่องซักผ้าได้นะคะ เมื่อเรานำผ้าชิ้นอื่นไปซักนะคะ ก็จะทำให้ขนของสัตว์เลี้ยงนะคะ ไปติดกับผ้าชิ้นอื่นได้ค่ะ นี่นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าขนของน้องแมวก็จะติดเต็มเทปกาวเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำเหมือนกันทุกตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ โดยเฉพาะผ้าดำนะคะ เราก็ทำการดึงออกให้หมดแบบนี้เลย นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปซักนะคะ ส่วนวิธีการซักนะคะ พี่อ้อมแนะนำให้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำในการซักนะคะ เพราะว่าจะไม่ทิ้งคราบขาวไว้ค่ะแต่ถ้าเป็นผงซักฟอกนะคะ ก็อาจจะทิ้งคราบขาวไว้ได้นะคะ ในกรณีที่เราล้างน้ำออกไม่สะอาด หรือว่าล้างน้ำออกไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการดึงขนออกให้หมดทุกตัวเลยก่อนจะนำไปซักนะคะ ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะ และอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราหาซื้อได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อดึงออกหมดทุกตัวแล้วนะคะ เราก็นำไปซักได้เลยนี่นะคะ โดยจะแยกซักเฉพาะผ้าสีดำนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ